New construction
ครับสวัสดีชาว Red Alert ครับ random เหมือนเดิม แต่เกมนี้เลือกเป็น random โซเวียต เพราะว่า host เล่นโซเวียตนะครับ จะได้ไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบนะ เลือกตามที่ตัวเองถนัด map นี้โซเวียตค่อนข้างได้เปรียบอะ ทั้งต้นเกมแล้วก็ late game อะ ก็แล้วแต่คนถนัดนะ เห็นเพื่อนๆ หลายคนบอกว่าเสียงเกมมันดังนะ เดี๋ยวคลิปนี้ตอนตัดเดี๋ยวผมจะลองเบาดูนะ ก็ เดี๋ยวเบาแล้วเสียงเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะผม จะได้แก้ไขนะ เสียงดังเกินบอกได้ครับ อะไรปรับปรุงได้ก็ปรับปรุงให้ครับผม แต่ตั้งแต่ตัวโปรแกรมอัดหน้าจอนะ มีการอัปเดตนะ ในคลิปมันจะมี ตัวเลขโชว์การบันทึกอยู่นะ ซึ่งเมื่อก่อนไม่มีนะ หลังๆนี้อัปเดตปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้แล้วเลยไม่รู้วิธีแก้นะ ถ้าเพื่อนคนไหนรู้วิธีแก้ก็ ฝากแนะนำด้วยนะครับผม เพราะเรื่องนี้ผมไม่เก่งนะ อาศัยดู YouTube ฮะ ดูพักลักจำ
Construction complete. On hold. Cancelled. New rally point established. Unit ready.
สีเขียวนี่เป็น host นะ เกมนี้เล็ง host คนเดียวพอ
Unit ready. Construction
host คนนี้หัวร้อนนะบอกเลยนะ
Unit ready.
หัวร้อนไม่หัวร้อนเดี๋ยวดูเอานะครับ
Unit ready.
เพราะผมเคยเล่นกับแกมานานละ
Construction complete. Building.
ใครยังไม่เคยดูคลิป host หัวร้อนนะไปดูได้นะ
Construction complete. Building. Construction.
เอาเฮ้ยเอ็มพูมาทำไมวะ
Unit ready. On hold.
อ๋อหมาเราเสยไป
Cancel. Unit ready.
ครับก่อนละ
Unit ready.
โอเคแล้วมันทักทายสองลำนะ
Unit promoted.
ในสาย
Unit promoted.
โอ้สายจะเร่งสีเขียวนะสีเขียวเป็น host
New construction options.
ไปอะเอาขี่รถไปหยอกหยอกด้วยกัน
Construction complete.
หยอกหยอกดูซะ
New construction options. Training. Unit ready. Building. Unit lost.
ใส่รถปูหน่อยใส่รถปู
Construction complete.
ไงล่ะ หลอกให้เขาพับฐานนะ
Unit ready. Unit lost. Unit ready.
อย่างน้อยก็ทำให้เขาเสียเวลาได้นะ
Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Building. Unit ready. Unit lost. Building. Unit promoted. Unit ready. Unit lost. Construction complete.
กลับก่อนนะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
Helium mix optimal. New construction options. New rally point
เกมนี้เรามาแกล้งโฮสหัวร้อนเฉย
Complete. Unit ready. Building.
ๆว้าวได้ฐานแม่ด้วย
Construction complete. Unit ready. Building.
กลางนะจะได้สร้างเร็ว
Unit ready. Construction complete. Construction complete. Unit ready.
สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะเวลาแยกยศนะออกจากคันที่ไม่มียศนะให้กด Y นะ สำหรับมือใหม่นะแต่หลายๆคนที่ ดูเกมนี้บ่อยก็น่าจะเข้าใจแล้วนะครับ
Building. Construction complete. Unit ready. Construction complete.
เคลียร์ทางครับออกลงรถถังเยอะๆหน่อย มันจะได้ reload เร็วนะ สีแดงไปละ
Unit ready. Construction complete. Building.
โอ้สีส้มได้ spy แล้ว เกมนี้เราลืมเล่น spy เลย
Construction complete.
อ้าว host โดนกระชับว่ะ host โดนฮอกระชับแล้วว่ะ
Construction complete. Unit ready.
แสดงว่าสีส้มนี่พร้อมแล้วนะ ออกมาอยู่ตรงกลางนี่แสดงว่าพร้อมแล้ว
Unit ready. Construction complete. Cannot deploy here.
วางยากวางเย็นวะ อ้าวหอล่วงเว้ย เอามาออกทางนี้
Unit ready. Building.
อ้าวส้มส้มโดนคีหลอบไปแล้ว
Construction complete. Unit ready.
โอ้แน่นเกิน
Unit ready.
นั่งลงนี่
Structure sold. Unit ready. Building. Our base is under attack. Unit lost. Construction complete.
สีส้มทำห้าว มีแค่นี้ทำห้าวเป็นไงล่ะ
Construction complete. Building.
โดนลุมสามเลยเป็นไงล่ะห้าวจัด
Construction complete.
ฮะ
Cannot deploy here.
ห้าวเกิน อย่ามาร้องนะว่า3-1 2-1นะ
Construction complete.
เล่นออกมากลางเนี่ยถ้าไม่พร้อมอย่าออกนะออกมาปุ๊บนี่ล่อตีนเลยนะ
Building.
เทคนิคใครเทคนิคมันนะ อ้าว ตายแล้วนะ บ้า
Our base is under attack. Unit lost. Our base is under
วุ่นวายที่หายวะ
Unit ready.
อ้าวตัวรังสีตายอีกเออ
Unit ready.
เอาตายแล้ว
Training. Building. Construction complete.
มา เนียนเนียนหน่อย เนียนเนียน
Unit lost. Our base is under attack.
เนียนเนียน
Unit lost. Unit ready.
เอา ตัวแรกไปไหนแล้ววะ
Unit
ตอนนี้ต่อเอาหาย โดนอะไรยิงวะฮอยิงเหรอ โอ้ฮอยิงครับ มันไส้ ตัดขวางทางสปายเรา นี่ ป่าดงพงไพร เข้าไปเลย ไปเป็นล่อเฉย สปายเราเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่
Unit lost. Unit lost. Unit
โอ้โหไอ้ฮอตยังตาดีอยู่เว้ยฮอต
Unit lost. Unit
เออ
Unit lost. Unit
ลมไม่ดีแล้วเว้ยยิงทิ้งแม่งเลยเว้ย
Ready. Our base is under attack.
ไม่ประชดชีวิตนะ ออกมาออกมาได้แล้ว
Unit lost. Unit Ready. Construction complete. Building. Unit lost.
นั่งหน้านี่เลย
Complete.
นี่
Building.
นี่
Construction complete.
นี่เป็นไงล่ะนั่งให้คีรอบสอยไป เป็นไง
Construction
ดูความฉลาดผมเนี่ย ให้เขาปั๊มบ้างคีรอบเลย
Construction complete. Our base is under attack. Unit lost. Construction complete. Building. Building. Unit lost. Cannot deploy here. Building. Construction complete. Unit
มาคีรอบเราบ้าง
Construction complete. Our base is under attack. Unit lost. Cancel. Unit lost.
หมั่นไส้สีส้มแล้วเกินนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
Unit promoted. Unit lost. Building. Unit ready. Unit lost. Our base is under attack. Cannot deploy here. Unit ready. Unit lost. Building. Construction
มานี่คีรอบที่รัก
Unit ready. Unit lost.
คีรอบที่รัก
Unit lost.
พบรักนักคีรอบนี่
Unit lost. Cannot deploy here. Unit lost. Unit ready.
เป็นไงล่ะเขียวชอุ่มเลยเป็นไงล่ะ
Unit ready. Our base is under attack. Unit lost. Building. Construction complete. Unit lost. Unit ready.
เอาไปเลยกลางบ้านไป
Unit lost. Unit ready.
กลางบ้านไป
Complete. Unit lost.
เขียวชอุ่มไม่ได้โฮส
Construction
เขียวชอุ่มไม่ได้
Building. Unit lost.
ไงล่ะ
Complete. Unit lost. Construction complete. Unit lost. Our base is under attack.
ไอ้โฮสหัวร้อนเหรอ
Unit ready.
มาแล้วครับมาแล้วครับนี่ครับโฮสหัวร้อนนะ
Unit promoted.
โอ้โห
Building.
สปายเรา เอ้าไม่ทันนะก้าวเดียวฮะอีกก้าวเดียวจะเข้าไปแล้ว
Unit lost. Unit ready.
แหม เข้าสีส้มไม่ได้เดี๋ยวรอแป๊บนึง ใจเย็นๆนะฮะ เป็นไงฮะไปอยู่ตรงกลาง สถานการณ์ดีไหม นี่ไงฮะฉายาโฮสหัวร้อนไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะบอกเลยฮะ มันต้องหัวร้อนจริงๆนะถึงจะได้นะ เขียวชอุ่มได้ชอบอยู่กลาง
Construction complete. Unit ready. Unit lost.
เขียวชอุ่มไม่ได้
Complete. Our base is under attack.
เดี๋ยวเอาไปอีกดอกนึง นี่รัศมีน่าจะถึงเนี่ย ยิง ไม่รัศมีน่าจะถึงนะ เขียวแบบเผื่อแผ่
Construction complete.
ยังไงล่ะชอบอยู่กลางเหรอ มาเลย มาเลย ไม่มาพี่มาเองก็ได้น้อง ชอบอยู่กลางอ่ะ มาชอบเรียกตีน นะ โอ้ ไม่พร้อมอย่าห้าว เห็นไหมโฮสพิมพ์รัวๆเห็นไหม บอกแล้วฉายานี้ไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะ หัวร้อนก็คือหัวร้อนอะนะ
Unit ready. Unit lost. Construction complete. Our base is under attack. Unit lost. Construction complete.
โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวรอคีย์ล็อบพี่แป๊บนึงนะ มาต้องเจอคีย์ล็อบ โอเคข้างบนใส่กันอยู่นะ
Unit ready. Building. Construction complete. Building.
พลังงานน้อยจัด
Construction complete. Primary building selected. Building. Construction complete. Unit ready. Building.
นี่ดอกเดือนเน้นๆปุ่ม วางทันด้วย ควันกระหมงไม่ได้ เป็นไงล่ะไม่ออกมาล่ะชอบอยู่กลางเลยเราอะ
Unit ready.
ได้สปงสปายเนี่ยออกมากลางแล้วเองเนี่ย
Unit ready. Construction complete.
มา
Unit lost.
เฮ้ยยังไม่ได้สปายเลยนะน้อง
Unit lost.
ถ้าพี่ได้ spy พี่จะห้าวกว่านี้
Unit lost. Unit promoted. Unit ready. Unit promoted.
มา
Unit
ตีล็อกล่อ damage ก่อน
Construction complete. Unit ready. Unit lost. Unit ready.
แล้วไงเจ้า
Promoted. Unit lost. Unit ready.
ที่ล็อกเนี่ยมาล่อ damage Apocalypse ไปเฉยนะครับ
Unit lost. Unit promoted.
โอเคได้เปิด map แล้วเว้ย
Unit ready.
มาถึงเวลา spy แล้ว
Construction complete.
Spy
Ready.
ได้เวลา spy โง่ๆ spy เดินโง่ๆผมชอบเดินโง่ๆนะหลังๆแล้วมันก็โง่จริงๆฮะเข้าไม่ค่อยได้ครับ
Unit ready. Construction complete. Unit ready.
นี่แต่รอบนี้เข้าได้เว้ย
Unit lost.
แน่เพราะพี่ปลอมตัวเข้าเป็น10เลย
Building. Building.
ยังไงล่ะ
Unit
ปลอมตัววะแน่
Unit promoted. Building.
เข้าช้าแต่ได้อยู่นะ
Lost.
ดีกว่าไม่ได้นะ
Construction complete.
อายะ
Unit lost. New technology acquired.
โอ้ตายไป
Unit ready. Unit lost. Unit ready. Building.
เก็บแล้ว ไม่ต้องเข้าแล้วนะคุณ
Ready. Construction complete.
ขยายเกาะมาตรงนี้เลย
Cannot deploy here. Primary building selected. On hold. Cancelled.
นี่ฮะสังเกต host อะ host จะพิมพ์รัวๆเลยฮะ
Unit promoted.
แต่คนอื่น noob หมดฮะตัวเองเก่งอยู่คนเดียวครับ
Construction complete. Unit lost.
สุดยอด host หัวร้อนนะ
Ready. Building. Player defeated.
Ready for deployment.
Unit ready. Construction complete.
Relocating.
Unit ready.
ไอ้ยะสีเหลืองมาแล้วเว้ย
On hold.
มาทำอะไรจ๊ะ
Our base is under
นายไม่มียศเราไม่กลัวหรอก
lost. Construction complete.
จะยิงได้สักเท่าไหร่เชียว
Our base is under attack. Unit lost. Building.
ไป
Ready. Our base is under attack.
แม่เป็นไง
Unit lost.
ไปอยู่กลางก็โดนอย่างนี้แหละแม่
Unit lost. Building. Unit ready.
Soviet construction vehicle.
โฮสที่ขี้บ่นจริงๆวะ
Unit ready. Building. Construction complete. Building. Cannot deploy here. Building. Construction complete. New rally point established. Building. Construction complete. Unit ready. Building.
อ้าวข้างบนก็โดนกันละ
Construction complete.
มาหน้าที่เรา
Unit ready.
กีรอบจัดทัพสวยๆ
Repairing. Unit ready. New rally point established. Building. Construction complete. Unit ready.
ไปรอบ
Unit ready. Building. Construction complete. Unit speed upgraded. Building.
นะเริ่มแล้วเริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว
Building. Construction complete. Unit ready. Building. Construction complete. Unit ready.
เก็บก่อนนะแม่ขยายฮะ
Unit ready. Building. Construction complete.
ไม่ออกมาแล้วออกมาแล้ว
Promoted. Unit lost. Building. Construction complete.
ดอกเดียวกระจุยกระเจิงนี่ กระจุยกระเจิง
Unit lost. Our base is under attack. Building. Construction
มาทำอะไรจ้าคนบิน
Building. Building.
เอ้ยไปเสร็จแล้ว
Building.
ยอมง่ายจังวะ
Construction complete. Player defeated. Unit lost.
ไป เกมนี้มันใส่กับ host กับสีส้มนะ
Unit ready.
สีเหลืองก็ยอมง่ายเกินไปนะ ส่วนสีชมพูก็แอมอย่างเดียว
Unit ready.
สีชมพูมองว่าไม่ชำนาญ map นะ
Unit
เพราะปกติถ้านานขนาดนี้ unit ต้องเยอะมากเลยนะ
Unit lost. Unit promoted. Unit ready.
ไม่น่ามีอะไรพลิก host ไปแล้วไอ้ host ไม่อยู่ดูแล้ว สงสัยทำใจไม่ได้นะ
Unit ready. Unit
ถ้าเพื่อนคนไหนอยากรู้ว่า host ขี้บ่นจริงหรือเปล่า host หัวร้อนจริงหรือเปล่าลองมาแจมห้องแกได้อะ
Unit ready. Unit promoted. Unit
รับรองอะถ้าคุณตบ host อะ host จะด่าคุณรัวๆ
Player defeated. You are victorious.